กระโดด เปิดโคโดกระโดด เยี่ยม เยี่ยมเลยเพื่อน กูยิงกับมันตั้งนานมึงยิงนัดเดียวตาย ไม่เป็นไร เอาใหม่ เพลงมา เฮ้ย แล้วทำไมพวกมึงไม่ช่วยกูวะสัตว์ อยู่ห่างกันแค่หกเมตร แล้วทำไมมึงไม่ช่วยวะสัตว์ มึงอีกคนนึง ห่างยี่สิบเมตร มึงก็วิ่งมาช่วยสิ มึงไม่เห็นหรือไงว่ากูเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆบอบบางขนาดเนี้ย พวกมึงไม่คิดจะช่วยกูจริงๆเหรอ ล้มหนึ่ง คือตรงนั้นเห็นนะ ตรงนี้ก่อน เฮ้ย ลบสอง แฮนแน่รู้นะว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่ไปหรอกเนอะ จากประสบการณ์ มันยังจำฝังใจอยู่เลย เราจะไม่วิ่งไปโง่ๆแบบนั้นละ จะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปแล้ว ยืนรอตรงนี้จะโผล่มาเปล่า โผล่มาเปล่าไม่โผล่ เต้นรอเลย โผล่มามุ้ย อืม เฮ้ย มาละ นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่า เจ็บแล้วจำ เราก็นั่งรออยู่ตรงนี้ตั้งนานละ ไม่มีใครมาจริงเหรอ ไปดีกว่า เฮ้ย แต่ตรงนั้น เฮ้ย ตรงจุดนั้น ใครกำลังวิ่งมานะ เฮ้ย นายคิดจะดีการล้มกันเหรอ ไม่ได้นะ นายออกไปมันก็มีแต่มองนะ ยังไงก็ตายอยู่ดีอะ สู้เผชิญหน้ากับศัตรูแล้ววัดกันไปเลยมันจะไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่ายังไงมันก็มีแต่คำว่าตายกับตายนะ ตามพี่สาวมาเลยฮะ โอเคครับ โอเคครับ ผมตามไปแล้วครับ ศพแรกผ่านไป ฝากซ้ำให้พี่ด้วยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมซ้ำให้ อุ้ยแต่ดีพี่สาวพี่สาวเป็นไรอ่ะ <coughs> พอดีว่าช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วพี่พี่ก็เริ่มเป็นหวัด ก็เลยรู้สึกว่าหน้ามืดเล็กน้อยเฉยๆอ่ะ อ๋อ อ๋อ ถ้างั้นก็ รักษาตัวเองครับพี่สาว แล้วเจอกันใหม่นะพี่สาว